วันนี้นะคะไปที่วุฒิสภาก่อน เขาเตรียมพร้อมที่จะรับรายงานตัวนะคะ สองร้อย สวชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คาดว่าใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ หรือจนกว่าสวจะเข้ารายงานจนครบ สองร้อย คนค่ะ จากนั้นก็จะมีการนัดประชุมวุฒิสภานัดแรกกันค่ะ
ครับก็จากกรณีที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะครับมีการพิจารณาคำร้องของผู้สมัครสวครับในการเลือกสวที่ผ่านมาก่อนการประกาศรับรองผู้ได้รับคัดเลือกสองร้อยคนในช่วงสัปดาห์หน้าครับโดยตามกระบวนการเนี่ยหลังจากที่กกต.นะครับประกาศรับรองสองร้อยสวและบัญชีสำรองหนึ่งร้อยคนแล้วครับและจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วขั้นตอนต่อไปครับก็คือสวทั้งสองร้อยท่านเนี่ยต้องมารายงานตัวต่อสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเพื่อรับบัตรประจำตัวของการเป็นสวรวมถึงเอกสารและคู่มือการปฏิบัติหน้าที่การเป็นสวครับซึ่งขณะนี้เองนะฮะทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้จัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับการเข้ารายงานตัวของสองร้อยสวชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่ห้องริมน้ำชั้นหนึ่งอาคารวุฒิสภาและพร้อมรับการรายงานตัวนะครับได้ในวันถัดไปจากที่หลังจากที่กกต.นะฮะมีการประกาศรับรองผลครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับในการจัดเตรียมห้องรับรายงานนั้นรวมถึงห้องรับรองสวชุดใหม่นั้นล่าสุดนะฮะวันที่ห้าในวันนี้นะครับทางสำนักงานเลขาธิการยังเป็นการนำป้ายห้ามเข้าติดไว้ที่ประตูทางเข้าครับเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่นะครับทั้งนี้ครับคาดว่าสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจะเปิดรับรายงานตัวประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือจนกว่าที่สวจะเข้ารายงานตัวจนครบสองร้อยคนครับจากนั้นจะนัดประชุมวุฒิสภานัดแรกครับเพื่อให้สวทั้งสองร้อยคนเนี่ยกล่าวคำปฏิญาณตนนะครับต่อที่ประชุมก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่และจะเป็นวาระการเลือกประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาครับซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าแคนดิเดตประธานวุฒิสภานะครับก็คือนายมงคลสุรสัจจะว่าที่สวกลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงซึ่งก็เป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะฮะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะอาจมีประเด็นที่เป็นข้อหารือที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาค่ะ รายงานเป็นวาระสำคัญเช่นการตั้งกรรมาธิการเพื่อตรวจสอบประวัติ ความประพฤติและก็พฤติกรรมทางจริยธรรม ที่สวชุดที่ผ่านมาได้มีการตั้งคณะทำงานไว้แล้ว เพื่อให้การทำงานที่สานต่อและก็ต่อเนื่องด้วยค่ะ รวมถึงการตั้งกรรมการเพื่อศึกษาร่างกฎหมาย ซึ่งคู่ขนานกับสภา เช่นร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้น มีรายงานด้วยนะคะว่าสำหรับสวชุดใหม่ สองร้อย คนนั้น นับเป็นชุดที่ สิบสาม ของการเมืองไทย มีวาระการดำรงตำแหน่ง ห้า ปี นับจากวันที่กกต.ประกาศผลการเลือกในราชกิจจานุเบกษา ทางนี้ต้องจับตามองค่ะ การทำงานของสวชุดใหม่ ที่ถูกมองว่ามาจากสายบ้านใหญ่บ้างละ ที่เป็นเครือข่ายนักการเมืองบ้างละ อย่างไรก็ดีค่ะ ในมาตรา หนึ่งหนึ่งสาม ของทางรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ด้วยนะคะว่า สวนะ ต้องไม่ฝักใฝ่หรือยอมอยู่ใต้อานัตของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งด้วยค่ะ